ไหว้ครู พ่อแม่พี่น้องแฟนมวยครับ เดินทางมาถึงมวยคู่ที่14สำหรับค่ำคืนนี้ครับ เรายังมีให้มวยให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ชมอีก8คู่ครับ อยู่ร่วมเป็นกำลังใจกันครับนักมวยทางด้านมุมแดงเด่นสามเงาครับส.ศักดินันท์ครับ ส่วนนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับ เจ้าธวัชชัยศิษย์เจ๊อึ่งครับ เอาแบบนี้แหละครับชอบ ฉบับย่อๆ
มา กูนี่ละเอาว่าบอลรอดเอา
นอกไม่นอกนอกนอกไม่นอกเส้นยาวนอกไม่นอกนอกไม่นอก สามพอ อย่าไปต่อยกันเยอะมวยไม่ไป
สามยกหมดครับ
เอามา
นำเรียนตามนี้ครับเอา
ท่านอาจารย์ชูชีพ
รอดมารอด รอดมารอดเอา ช่วยกันเชียร์เอาช่วยกันเชียร์เอาน้ำมันแดงจัดสรร แดงจัดสรรน้ำมันติดเจ้อึงเอาเจ้อึงเจ้อึงสอทอสตินันเอาปาดมาปาดมาเอารอดมารอดเอาช่วยกันเชียร์เอา เอา เฮ้ย เอา มาเอามาเอาไหนเอา เอา เอา ไอ้ ตายละตายละตายละเอามา เอามาเอาปาดไปเอาไป อัพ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 เอา อัพ ปัดมัดมัดมัดเอามามามาปั๊บ
เฮ้ยเอาลุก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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เริ่มหายใจติดติดขัดเอ้ยฟอด เสียบ
เฮ้ย เฮ้ย อัพ อัพ ไอ้ซัก เข้า ซัก เข้า
โอ้โห พ่อแม่พี่น้องครับ สมกับการรอคอยครับ1 ปีมี1 ครั้ง
โอ้โห
สมกับการรอคอยครับนำโดยท่าน นายกสมจิตเหลืองสุริยะจัดให้ได้ดูได้ชมครับโอ้โห
เอาละ
แม่
สทเทพอยู่ไม่ได้แล้ว
เรื่องวัดอยู่ไม่ติดครับ
ต้องไปติวเข้มแล้วเอา
อย่าไปสอนเยอะ
บ่ได้ยินแล้วพ่อเฮ้ยสอนจะได้มากับบ่ได้ยินแล้วหูมันดังวิ่ง วิ่ง
เอา ว่าไงว่ากันครับ
ลมเหนือนั่งไม่ติดละลมเหนือนั่งไม่ติดละ
คนลุ้นดิผมนี่ลุ้นจริงเลยคู่นี้เนี่ยชอบ
คนดังสองหูปะปอหูแหม ปัดโต เหลียวหูที่ห้าหูไอ้อย่างเอ้า โอ้
แม่เจ้าเด่นสามเงาครับ
กัน
เจ้าธวัชชัย
เอ้าพี่เลี้ยงลง
เอาพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง ด่วนเลยครับ
แม่เฮ้อทั้งคู่นี่หน้าตาสดใสทั้งคู่นะครับเอาจริงเอาจังนะครับอ่ะ ยกที่สอง มา ไป
โอ้ย ฮึบ ฮึบ เสียบ
ไป โอ้ มา อัพไป โดนคืนบ้าง ไป เอามา เอาอย่างนี้เลยบ้างเอาอย่างนี้เลยเอา ไปโดนมัดมัดนะ มัดนะ ศอก ศอก
เอาลุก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  มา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 
เอียง เสียบ เฮ้ย เอา ใช้เหลี่ยมตัว
เฮ้ย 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 เอา
เอาละ
น้ำเงินก็เป่าปาก
เฮ้ย เอาปากแล้ว
น้ำเงินก็เป่าปาก เอา เฮ้ย
ปั๊บ
เฮ้ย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 
ปั๊บ
เฮ้ย
เอา ปั๊บเอา ปั๊บไป ไป ปั๊บแม่เฮ้ยไหนไหนมุมไหนแกเรามุม
เอาเข้าให้ถูกเข้าให้ถูก แม่ พ่อแม่พี่น้องครับขอเสียงตบมือให้คู่นี้หน่อยครับ
โอ้โห
แม่ โอ้สนุกจริงๆครับ
เที่ยวหน้าห้ายกหน้าสู ซ้อมมาดีกู้ภัยกับกู้มัน ทั้งหมด21กู้นะกู้ภัยกู้มัน เอาละ แม่ เล่นมาลอดสองยกเรียบร้อยแล้วเฮา เรียบร้อยมา
โดน
โดนแล้วเฮ้ย ตาย
แม่สอนแม่สอนมีอะไรสอนได้หมดแม่
สั่นใกล้ๆแม่เข้าไปใกล้ๆ
มันเป็นยังไง
อยู่ไกลไม่ได้ยินนะ
เอาสอนแม่สอน มีอะไรบอกเลย ไม่เป็นไร ไฟแรกไฟต่อไปเจอกันที่งานตักสินต้องเต็มที่กว่านี้
ห้ายกนะ
เอาสู้ให้สมศักดิ์ศรี
มวยเปรียบแบบนี้เลยครับ เอายกสุดท้าย ไป ไปฮึด ฮึด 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 เอาแล้วครับวุ่นวายแล้วทีนี้ วุ่นวายแล้วทีนี้ปั๊บไป เอา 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 ไอ้ฮึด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 แล้วฮึดแล้วฮึดแล้ว อ้าว เฮ้ย วุ่นวายแล้ว วุ่นวายแล้ว ปั๊บ อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ เอาปีเล่นตะโพรัวแล้วลูก ปีเล่นตะโพรัวแล้วขออีกชุดลูกขออีก
เอาไป ตอกตอกเข้า ลุกมา ลุกมา ลุกมาลาบลาบ ลาบลาบจับมาจับเอา ไอ้ เฮ้ยมา เอา เอาเตะ ล่ะ
จบแล้วครับ
โอ้ยกลับพ้นเวรแล้วเฮ้ยสูงไหนมุมไหน
เอามึงเข้าให้ถูกมึงเข้าให้ถูกลูก
เอา
แม่ โอ้ย
ยา
แดงหรือน้ำเงิน
เอา
ผู้ใหญ่แดงหรือน้ำเงิน
ไปน้ำเงิน
โอ้โห
ลาป้าบลา